นีเนอร์ภูนักแค่นะวันนี้นี่ทีมงานโทรภาพจะมาพาประเทท่านเที่ยวชมภูนักแ่นตอนเป็ดภูเกียงๆตอนนี้แหละตอนนี้ก็จะเป็ดตอนเวลาห้าโมงแรงแล้วเนาะมันก็จะคาบๆเลย อันนี้ก็จะเป็นตัวเบืองซึ่งมกอยู่ไกลบาดคนเนี่ยเอาจริงมาทเที่ยวน,ยน้อยนึงแล้วก,ก็กลับอยู่ขั้นโดนถ้าโดนเกิดไปก็บืด คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปที่สั้นที่สุดสำหรับวิดีโอยาวใน่องโทรภาพยูนิซีส